กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อคุ้ยพ่อไก่นะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มาพบพ่อพบกันในวันที่18เด้อ
ครับผม
18ไอ้พฤษภาคม2568เด้อ
ครับผม
EP ที่43
ครับผม EP ที่43เนาะครับเนาะ
แมนเอาก่อนอื่นขอบคุณ
เอาพี่น้องครับ
FC ก่อนเด้อแม่ลูกผู้แม่
ครับ
โอ้ยคนถามหาหลายหลาย
ครับผม
ผู้เพิ่นเอาไปผู้เพิ่นไอ้คิวแรกก่อนกะ ทันชนกฟาร์มสีดาอำเภอสีดาจังหวัดโคราชเด้อ
ครับ ครับผม
เอาไปเอาซื้อสองได้สามให้คำคุณเด้อพี่น้อง
ครับผม
ผู้ทุกคนผู้เอาไปก็ได้
ครับ
เอาผู้บ่ได้ก็ให้พิจารณาซ่อมมือนี่เด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับหลังจากที่ มีข่าวเนาะครับเนาะ
แมน
ข่าวโลกว่าควายแหละพี่น้องครับแต่ว่ากับบ่ได้มีในประเทศเฮาเนาะ
บ่
นี่แหละพี่น้องครับหลังจากที่ปิดห่างหายกันไปก็เพิ่งได้เอามาเปิด
แมน
เป็น EP แรกของรอบนี้เนาะ
ของรอบนี้
นี่แหละพี่น้องครับเป็น EP ที่ 43ครับผม43ครับ
43 เอา
เนี่ยก็ขอบคุณคุณพ่อสีน้ำเนาะครับเนาะพ่อสีเอาแม่สาวทองแรกไป
ก็ ไป ล่ำไปมาดบุรีรัมย์
ครับผม ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
อ่ะให้คำคุณ
มือนี้ ครับมือนี้เฮากับมีนำเสนอพี่น้องแค่ตัวพ่อ
ทุกผู้ทุกคน สองรายการซื้อหนึ่งได้สองกับแม่สาวเผือกงามงาม
ครับผม ครับผมนี่ก็คือเป็นสาวเผือกตัวที่สองนี่คือเป็นสายประกวดเด้อพี่น้องเด้อ
สายประกวดเลย
สายประกวดผู้ใดที่มองหาไปเดินสนามครับผม
พี่น้อง ไอ้ฝนตกมาแล้วกะโรคก็มาน้ำแล้วเด้อเป็นโควิดแล้วเด้อคนเป็นโควิดหลายแล้ว
ครับ ครับผม
นี่ก็ออกไปใส่ชุมชนละปิดแมสคือพญายไก่นี่เด้อ
ครับผมโควิดโรคโควิดเนาะพ่อเนาะ
โค มากลับขึ้นมาเลยดิพี่น้องมันฝนตก
ครับผม
ให้รักษาไอ้สุขภาพร่างกาย
ครับ
เด็กเล็กเด็กน้อยก็เปิดเทอมแล้วนี่มันเป็นโควิดแล้วพี่น้องซุมื้อนี่
ครับ
ให้ปิดแมสปิดหยังแน่กันไปตลอดตาลี่ก็ได้
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
เอา
นี่พี่น้องเบิ่งเอาเลยครับผมนี่เบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาล่ะ เอา ตัวที่หนึ่งควายแม่นี่เด้อความสูงเป็น143บวกลบเด้อ
มีพี่น้องครับ143บวกลบเด้อพี่น้องเด้อคุณ
เพิ่นท้องไว้ดินี่ ท้องกับเพชรลำโขงได้6 เดือนเด้อพี่น้องเนี่ย
ครับผมเป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องกับพ่อเพชรลำโขง
ลูกสองในท้องเด้อแม่หมูตุน
ครับผมท้องกับพ่อเพชรลำโขงใน6 เดือนพี่น้องครับ
แม่หมูตุนซื้อเพิ่น
ชื่อว่าแม่หมูตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลัง
<laughs> เบิ่งเสียงมันอ่างอ่างคือหมูนี่
พี่น้องครับเนี่ย เป็นสายทางไหนนอพ่อครับ
สายเพชรอุดรล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เนี่ยพี่น้องครับเป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
งาน
นี่สีนี่เป็นสีเหลืองดอกเหล้าเด้อพี่น้องสีเหลืองดอกเหล้าพ่อจับท่ามาทางพี่ครับบัดนี้เอายางวนมาจักหน่อยครับ
สีงามเลยพี่น้อง มา มาลาเดี๋ยวพ่อจะให้กินยาบ่อึดฝนตกดีป่ะนี่
ครับผมนี่เป็น ทองที่สองเด้อพี่น้องเด้อทองที่สองครับผม
ออกสองเอ้า ยางกับสิเพแล้วพี่น้อง
พูดนะพี่น้องครับเบิ้ง
ไป
ว้าเถอะพี่น้องไอ้คุณ
แม่หมูตุน
แม่หมูตุ๋นมาสั่นพี่น้องครับเอาเบิ้งกับหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับ
อ่ะ มา
เนี่ยเป็นกล้วยที่อ่างไงเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตาแต้มอยู่ ตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
ครับตาเต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้ออ่องข้อพี่น้องครับเนี่ยข้อสองอ่องครับผมโอ้ข้าวใหญ่นะพ่อเนาะ
เบิ่ง เอิกบักเผาเบิ่งเอิกบักเผา
เนี่ยพี่น้องครับที่สำคัญพี่น้องเบิ่งกีบเล็บเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นพี่น้องครับ
ห้างคืน
เนี่ยกำไรนี่มีหน้ามีหลังเนาะพ่อเนาะเนี่ยเบิ่งหน้าเขาพี่น้องครับ
แม่น เปิดไว้53คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
53,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่บ่แม่นราคาขายพี่น้องครับขึ้นอยู่กับพี่น้อง้
โอ ยงาม
ที่สิโทรมาต่อรองเอาพี่น้องครับ
ซื้อหนึ่งได้สองกับพ่อตะไปพ่อมาอยู่ดอกพี่น้อง
ครับผมนี่พี่น้องครับเบิ่งเนี่ยหลังนี่ตรงพี่น้องครับเนี่ย
เจ้า มุเจ้าสิได้สองตัวดีภายในปีนี้ดิพี่น้องนี่
เนี่ยพี่น้องครับหลังตรงดีพี่น้องครับเป็นควายที่อ่างไงเนาะพ่อเนาะ เอาเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นเนี่ยพ่อ
พ่อตันจือลือฮะอะไร
เนี่ยพี่น้องครับหันเบิ่งช่วงท้ายพี่น้องครับพี่เบิ่งครับผม
อะไร ฮึบ
โอ้พี่น้องครับเบิ่งความอ่างของเพิ่นพี่น้องครับ
มาเอ็ก
ท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อหางหลายครับผมเนี่ย
ฮึบ อะไรมันยังไม่
โอ้พูดอ่ะ
ฝึกไม่บอก
<laughs> พี่น้องครับแม่
สัว 7-8 เดือนเนี่ยเฮ็ดคอกสีไงไปรถ
ครับผม
เอาลากินน้ำปันนี้มั้ย
นี่แหละพี่น้องครับนี่ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรโทรมาต่อรองเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ แม่น53คะแนน
เปิดไว้53,000 บาทพี่น้องครับเป็นราคาเปิดพี่น้อง
กินจนสีเอียแล้วละ
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งการกินหญ้าพี่น้องคุณ
งาหลายหลายโอ้ย โอ้ย
อุ้ยพี่น้องครับ
โอ้ย แม่หมูตุ๋น
หัวนี่เป็นหัวหมอทองเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เนี่ยหัวหมอทองสีทองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
นี่เบิ่งการกินหญ้าเพิ่นพี่น้องครับคุณ
โอ้ย สางพวดพวดพวด
เนี่ย ถ้าว่าพี่น้องสิหาให้เพิ่นกินท่านบ่ท่อนนั่นล่ะเนาะ
แม่นเพิ่นกินอิ่มคักแล้วก่อนที่ท้ายถ้ำนี่
<laughs> เนี่ยพี่น้องครับนี่ก็คือกินอิ่มคักแล้วเด้อพี่น้องเด้อกินจนอิ่มจนเต็มคักแล้วเนี่ย
จนเขียเลย โอ้ย ย่างก็สิบ่ออกห้อยแล้วนี่
โอ้เนี่ย พ่อจับมาจัดท่าทวนจักรอบนะครับบัดนี้เอา
เอาทวนทวนทวน นี่สองรายการเมื่อนี่ห่างหายไปหลายเมื่อ
ครับผมมื้อนี้มีสองรายการ
5-6 เมื่อ
เนี่ยหลังจากห้างไปโดนครับผม
วานเขาวานน้ำแล้วมู่ข่อยก็แล้วเวียกแล้วงานละบัดนี่มาละ
ครับขาหน้าน้อยนึงครับบัดนี้ขาหน้าน้อยนึงครับ เอาพี่น้องครับบัดนี้เอา
เอาควายแม่นี่ความสูง143บวกลบเด้อ
ถอยขาหลังขึ้นน้อยนึงพ่อ
ไอ้สถานะเพิ่นไอ้ทองกับเพชรลำโขงเด้อ
ครับผมนี่ก็คือสถานะของแม่เพื่อนนี่คือทองกับพ่อเพชรลำโขง
ได้6 เดือนเปิด53คะแนน
ครับผม53,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องเอ้ยหาหนังหนาหนังหนาหนาทรายไง
ครับนี่แหละพี่น้อง นี่
ลูกตัวก้อนเพิ่นเป็นตัวผู้ที่พี่น้องนี่เพิ่นอาจสิซับเป็นตัวแม่เด้อ
ครับผมนี่พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อความใหญ่ของเพิ่นเนาะเนี่ยโตอ้างเป็นเหลี่ยมดีพี่น้องครับเอาพ่อยืนข้างหน้าเพิ่นนะครับ
เอา มีเท่านั้นเท่านี้เขาก็จังเว้ากันเนาะโทรมาหากันเอา
ครับผม เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเป็น135เป็นเผือกฝ่ายเด้อพี่น้อง
ครับ ครับผม135เด้อพี่น้องเด้อส่วนสูงของตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นเป็นลูกเจ้าไม้ดินี่
เป็นลูกสาวของเจ้าไม้
แมนอายุ17 เดือน
อายุ17 เดือนพี่น้องครับนี่
แมนเป็นลูกสาวเจ้าไม้แม่เพิ่นเป็นแม่ดอน
ครับ
แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นเจ้าไม้เด้อ
พี่น้องครับนี่ก็คือพ่อเพิ่นนี่เป็นเจ้าไม้เป็นพ่อดำเด้อพี่น้องเด้อนี่เกิดจาก
โอ้ยสายประกวดอีหลีที่พี่น้องเดี๋ยวไปปั้นเอา
ครับผมเกิดจากแม่ดอนเนาะพ่อเนาะแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
แมน สูง147เลย
ครับผมเกิดจากแม่147 พี่น้องครับ
ป๊าดเบิ่งแข้งขาเนี่ยพี่น้อง
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ยคุณสายประกวดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
เบิ่งเนี่ยล่ะ เปลือกไฟงามไม่ดีแบบเงาก็เงาพุด
ครับผม พูดนะ
โอ้ยข้อตัดมือคือ
<laughs> ลำโตไหมพี่น้องครับ
เบิ้งไทยได้พี่น้องถ้าเบิ้งไทยเด้อ
ลำโตแข้งขาหน้าตาพี่น้องครับ
เขาแก้วเรียบแก้วมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
นี่แหละพี่น้องลูกเจ้าไม่เนาะที่เป็นดอนเด้อพี่น้องเด้อหายากพี่น้องครับ
ลูกเจ้าไหม ตัวเบิ้งเขาเนี่ยแหละพี่น้องเบิ้ง
เนี่ย ความใหญ่หน้าตา
เอากลมๆลงมาเพิ่นนี่ล่ะ
พูดอะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งกระดานเขาพุ่น
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเขา
เบิ้งเบิ้งกวาง
เขาแก้วเนาะพ่อเนาะเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องครับนี่นะเบิ่ง
เขาแก้วงาม สีแซมผู้อองตองเลย โอ
พี่น้องครับเบิ่งช่วงอกบัดนี้ครับ
้ เบิ้งขาเบิ้งขานำ
ครับนี่พี่น้องครับโอ้บักเผาแข้งขาขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เบิ้งขาข่อยนี่
โอ้โหพี่น้องครับซ้ำเกือบบูดครับพี่น้อง
<laughs> ซ้ำเบิ้ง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 ขาข่อยหล่นน่ะ
ขา เบิ่งคอขาพี่น้องครับเบิ่ง
บ่แม่นเว้าเล่นนี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ
นี่เทียบใส่กันเลยพี่น้องครับ
นั่นเห็นบ่ขาข่อย
ใหญ่อีหลีครับ
เออ
เนี่ย
ข่อยก็ว่าข่อยขาใหญ่เติบอยู่ดิ
ตัวเบิ่งช่วงหน้าตาบัดนี้
อ๋อ
พูดนะป้าเราพ่อไปยืนตั้งคางเพิ่นนะครับพูดเนี่ย
เอา
พูดนะพี่น้องครับเบิ่งเอาพูด
เป็นหน้าปก พุ่น
ป้า
สายประกวดเอาไปจูงยางสนามบ่อยากอายคนเหรอเว้ย
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งทางหน้านี่ว่าเป็นตัวผู้เลยพี่น้องครับ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเป็นตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
เออเปิดไว้55คะแนน
เนี่ย55,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะเนี่ยเอาพอเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับบัดนี้เอา
แม่นมากกะจังต่อกันเด้อ แม่น นี่ข่อยมักไหม อ่ะมาลามา
นี่แหละพี่น้องครับกล้วยทอนหายากเด้อพี่น้องเด้อ
เออ พอการไปคุ้มของเพิ่นก็ซื้อโสเลี้ยงกันละพุ่นเบิ่งเนี่ย
เบิ่งท้ายพี่น้องครับเนี่ยสายประกวดเด้อพี่น้องเด้อ
พุ่น พุ่น
คุณนะป้าดโทษพี่น้องเอ้ยเบิ่งท้ายหาง เงาหางนี่ฝ่ามือเรา
ว้าย
เงาหางนี่เลยพี่น้องเด้อเนี่ย
โอ้ยข่อยว่ามันโอเคไม่สอนอยู่หรอกเว้ยพุ่น
ผู้ใดสะดวกก็มาเบิ่งโตจริงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เบิ่งตัวจริงเสียงจริงเลย
ท้ายนี่ยังโด่งเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ท้ายโด่งๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
โอ้ยแขวน้ำนมนี่นี่เรื่องบอกมันก็ต้องแขวน้ำนมเนาะไอ้10
นี่พี่น้องครับ
กว่าเดือนนึง
สาวฟันน้ำนมครับผมอายุ17
ถอยถอยถอย
เดือนครับผมนี่เป็นลูกของเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นพุ่น เจ้าไม่ดีพี่น้องแม่เพิ่นเป็นเผือก
เนี่ยขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยขวัญครับพี่น้องสังเกตขวัญเพิ่น
คนหาบเงินหาบทองมีครูเด้อ
ครับเนี่ยสังเกตขวัญได้เลยพี่น้องครับ
ครับ มีเบิดหมายว่าครบองค์ประชุม
พี่น้องเอ้ยคุณ
โอ้ย
งามบ่งามก็อยากให้มาเบิ่งโตจริงพี่น้องครับอยากให้มาเบิ่งโตจริงมาจับมาบ่ายเบิ่งพี่น้องครับ
เอางามเพิ่นงามตัว แม่เอาหมุนอีกหมุนอีกมาบ่แก็บใจมาอีกมาอีก
คุณพี่น้องครับเบิ่งไข่พี่น้องครับ
เอาเบิ่งเบิ่ง
มาตัวคุณ
พวก
นี่แหละเพิ่นจะถ่ายจักหน่อยพอเอาท่าฟังนี่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับบัด
พวก เอามาเอา
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
เบิ่ง พวก
เนี่ยมาเบิ่งโตจริงได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้มาเบิ่งโตจริงได้พี่น้องครับ
โอ้งามงามพี่น้อง เป็นตัวหนึงน่ะล่ะแต่ที่ข่อยมักนี่ก็ซื้อสูเลี้ยงคือกันละเว้ย
ครับผม
มันงามแหม เพราะว่างามเพิ่นงามโตอีกนี่ก็ได้
<laughs> เนี่ยก็งามเพิ่นงามโตแล้วพี่น้องครับ
<laughs> คนเฮามันมักบ่คือกันคือว่าละ
งามเพิ่นงามโต ครับผมนี่
เออ
อุ้ยลูกสาวของเจ้าไม้
พูดเห็นบ่เงาได้เงาได้ข่าวได้สมุด
นี่แหละครับ ครับท้ายนี่เป็นท้ายมะนาวตัดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เนี่ยเอาพอจงอีกจักรอบนะครับ
เอาอีกสิเอาบ่แก็บใจติ
มื้อนี้เขามีสองรายการเฮาย่างให้พี่น้องเบิ่งซีดนๆครับผม
เอา
เนี่ยเบิ่งเลยพี่น้องคุณ
เอาฟังพุ่น โอ้ยเอา
เอามากระโทษเขามาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ คุณลูกสาวเจ้าไม่
มากระโทษเขามาสอบถามครับคุณ
แม่เผือกพ่อดำนี่ละ
ครับนี่แหละพี่น้องครับเป็น น้องของเจ้าคิงคองเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่น
นี่แหละพี่น้องครับพอเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อผิดแต่ว่าเพิ่นเกิดจากแม่เผือกเนาะครับ
อ๋อ สมพ่อขาเพิ่นใหญ่เนาะ
เนี่ยพี่น้องครับโอ้ยคุณ
เอาทวน
ครับผมเอาพ่อเอาทวนนะครับผม
เอากล้วย หน่อยแม่นี่เด้อความสูงเป็น135บวกลบเด้อเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไม่เด้อ
ครับ ครับ ครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายเผือก
ครับ
ความสูงเพิ่นก็147เพิ่นนี่นี่
ตัวแม่เพิ่นสูง147เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ซ้ำนี่ก็ยังซ้ำนี่แล้ววันต่อไป
เนี่ยแต่ว่าตัวเพิ่นนี่135บวกลบไปเนาะพ่อเนาะ
10คน ครับเอาเปิดคะแนนไว้55เด้อ
อายุ 17เดือน ผม ครับผม55,000 บาทว่าซั่นพี่น้องครับเป็นราคาเปิดครับผม
แม่น
เนี่ยเบื้องหน้าตาพี่น้องครับ
เอาเปิดงามเปิดสวย
อยากให้เบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับนี่หน้าเขาเปิดกว้างแห้ง
ประบานหนากกขาใหญ่ๆยังสีเขาว่านั่นเห็นบ่
ครับ ครับเบื้องช่วงลำโตพี่น้อง
ว้าเหลี่ยมยบๆอยู่ถึกแดดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยพี่น้องครับคุณปากนี่อู้
พอไปพอมาราคากะอยู่กับหมู่เจ้าละหมู่ข่อยก็ตั้งไปจังซั่นละ
ขึ้นอยู่กับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อที่สิโทรเขามาต่อรองเอา
<laughs> แม่น เอาจังซั่นละ
นี่ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อทุกการติดตามแม่ลูกผู้
ครับ
ข้อยก็คิดว่าสิบ่มีคนมักกับข่อยหลายปานนี้โทรมาตั้งว่าหลายสายเนาะ
ครับผม
เอาให้พิจารณาสองตัวนี่เบิ่งเด้อ
ครับผม
แม่ลูกก็คันผู้ใดอยากทาเดี๋ยวก็ทาจักหน่อย
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าก็บ่อยากซื้อขายกันปานใดย่านโรคย่านภัย
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วล่ะมันเบิดแล้ว
ครับ นี่แหละพี่น้องครับมื้อนี้เราก็มีอยู่2รายการนะพี่น้องเด้อ
เอา
เอาก็จังใดกับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ
ครับ
ช่องใบบุญชาแนลคอค้อยคอไก่
คือเก่า
เบอร์โทรก็เป็น
ครับ
ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะพ่อเนาะ
แมนทั้งสองเบอร์ละเด้อ
ครับผมเอาแต่สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ